สวัสดีค่ะ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สาม สองห้าหกสาม ค่ะ J Money gold ก็มาอัปเดตสูตรยี่กี่ของลอตโต้ วี ไอ พี ให้อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นสูตรปักสิบล่างนะคะ ก็คือล่างรูดหน้านั่นเองเนาะ ยกตัวอย่างสูตรนี้มาให้ดูกันนะคะ ตั้งแต่รอบที่ สิบหก จนถึงรอบที่ ยี่สิบสี่ นะคะ ก็คือรอบล่าสุดของการอัดคลิปนะคะ มาดูว่าสูตรนี้จะเป็นยังไงนะคะ วิธีคิดนะคะ เราจะเอาหลักร้อยบวก หน่วยล่างนะคะแล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ ได้เด่นตัวที่หนึ่งนับต่อไปอีกสี่ก็จะเป็นเด่นทั้งหมดห้าตัวนะคะนำไปเล่นหลักสิบล่างนะคะ ก็คือล่างรูดหน้านั่นเองเนาะ มาดูตัวอย่างการคำนวณกันค่ะ ผลของรอบที่สิบหกนะคะ ออกศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ สาม หนึ่งนะคะ เราจะเอาหลักร้อยนะคะ ก็คือศูนย์บวกหน่วยล่างนะคะ ก็คือหนึ่งแล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับหกนับต่อไปอีกสี่นะคะเป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ทั้งหมดห้าตัวนำไปเล่นล่างรูดหน้านะคะ ก็จะได้หลักปักสิบล่างนั่นเองเนาะ ผลของรอบที่สิบเจ็ดนะคะ ล่างออกแปดเจ็ดนะคะ ก็คือแปดมานะคะ ทุนก็จะอยู่ที่ห้าสิบนะคะ กำไรก็จะอยู่ที่สี่สิบเนาะ เพราะว่าเราใช้ห้าตัวนะคะ คำนวณต่อรอบที่สิบเจ็ดค่ะ หลักร้อยก็คือศูนย์นะคะ บวก หน่วยล่างนะคะ ก็คือเจ็ด บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับสิบสอง เอาสองตัวท้ายนะคะ นับต่อไปอีกสี่เป็นสาม สี่ ห้า หกนะคะ ผลของรอบที่สิบแปดนะคะ ล่างออกหนึ่ง สองนะคะ อันนี้หลุดนะ คำนวณต่อรอบที่สิบแปดค่ะ หลักร้อยก็คือเก้านะคะ บวกหน่วยล่างก็คือสอง บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับสิบหก เอาหกตัวท้ายนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นเจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะคะ ทั้งหมดห้าตัว ผลของรอบที่สิบเก้านะคะ ล่างออกหกสองนะคะ ก็คือหกมานะคะ สิบล่าง คำนวณต่อรอบที่สิบเก้าค่ะ หลักร้อยก็คือหกนะคะ บวกหน่วยล่างก็คือสอง บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับสิบสามนะคะ เอาสามตัวท้ายนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นสี่ ห้า หก เจ็ดนะคะ ผลของรอบที่ยี่สิบนะคะ ล่างออกห้าสามนะคะ ก็คือห้ามานะคะ หลักสิบล่างนะ คำนวณต่อรอบที่ยี่สิบค่ะ หลักร้อยก็คือสี่ บวกหน่วยล่างนะคะ ก็คือสาม บวกห้าคงที่นะคะ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบสองนะคะเอาสองตัวท้ายนับต่อไปอีกสี่ เป็นสาม สี่ ห้า หกนะคะ ผลของรอบที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ล่างออกเก้าสี่นะคะ อันนี้หลุดนะ คำนวณต่อรอบที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ หลักร้อยก็คือแปดนะคะ บวก หน่วยล่างก็คือสี่นะคะ บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับเจ็ดนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นแปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ผลของรอบที่ยี่สิบสองนะคะ ล่างออกเจ็ดห้านะคะ ก็คือเจ็ดมานะคะ หลักสิบล่างเนาะ คำนวณต่อรอบที่ยี่สิบสองค่ะ หลักร้อยก็คือสี่นะคะ บวกหน่วยล่างก็คือห้านะคะ แล้วก็บวกห้าคงที่นะคะ สี่บวกห้าได้เท่ากับเก้านะคะ เก้าบวกห้าได้เท่ากับสิบสี่นะคะ เอาสี่ตัวท้ายนับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นห้า หก เจ็ด แปดนะคะ ผลของรอบที่ยี่สิบสามนะคะ ล่างออกสี่เก้านะคะ ก็คือสี่มาเนาะ กำไรสี่สิบนะคะ คำนวณต่อรอบที่ยี่สิบสามค่ะ หลักร้อยก็คือหนึ่งนะคะ บวกหน่วยล่างก็คือเก้านะคะ บวกห้าคงที่นะคะ ได้เท่ากับสิบห้าเนาะ นับต่อไปอีกสี่นะคะ เป็นหก เจ็ด แปด เก้านะคะ ผลของรอบที่ยี่สิบสี่นะคะ ล่างออกเจ็ดสามนะคะ ก็คือเจ็ดมานะคะ หลักสิบล่าง อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ ในการคำนวณเนาะ ก็อาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะคะ อาจจะมองไม่เห็นก็ฟังเสียงเอาเนาะ เพราะว่าอันนี้อัดอยู่ที่ทำงานนะคะ ก็เลยไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะคะ แต่ก็อยากจะมาอัปเดตสูตรให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อันนี้ฝากเป็นแนวทางในการคิดการคำนวณแล้วกันนะคะ อันนี้มันสามารถที่จะเปลี่ยนหลักได้นะคะ เน้นที่วิธีการคิดนะคะ เราก็สังเกตดูนะคะว่ามันเปลี่ยนเป็นหลักไหนเนาะ เมื่อเช้านี้ก็คือมันมาหลักเอ่อสิบ สิบบนนะคะ ก็คือสามารถที่จะคิดย้อนดูได้นะคะ ส่วนในขณะที่อัดคลิปนะคะ มันก็มาสิบล่างเนาะ แอดก็เลยนำเอ่อสูตรคิดว่าน่าจะเดินสิบล่างต่อนะคะ ก็เลยนำมาแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ ว่ามันเปลี่ยนเป็นหลักไหน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนตามได้นะคะ อันนี้เป็นแนวทางในการคิดการคำนวณนะคะ ยังไงก็ฝากไว้แล้วกันนะสำหรับวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม สวัสดีค่ะ